ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ กับร้าน Goldentermgame บริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกตั้งมากมาย สามารถเติม ยู ซี เกม พับจีโมบาย ราคาถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ที่เว็บและ Line Goldentermgame มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Goldentermgame เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ
พี่ตีใหญ่
ตีไหน
อุ้ย
ตีใหญ่ครับ
อุ้ยไอ้เหี้ยจะตาย
ตีหิต เฮ้ย
<laughs>
ไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ตีมาเหรอ
ไม่ผม
ตีมาเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เชิญคนเหมือนอยู่แคนพี่ติ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า
ใช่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 ไม่รู้ตีเดียวกันมั้ยเนี่ย
ตีเดียวกันครับมีตีเดียวตีฮิต
ใช่ใช่
อ้าวเลย
มัน
พี่ตีที่ฮืนๆนะครับ
โอ้โห <laughs> พูดได้ถูกใจจริงๆพูดได้
สรุปพี่ตีมา โดนด่าแล้วนะ
จำไม่ได้
ถูกใจจริง
เฮ้ยมี มามาข้างหลัง
หน้าฉัน
โอ้ยเหี้ยไม่ได้ถูกเลยวะ โอ้เหี้ยปวดหัวพี่
กับน้องเบอร์สอง
ๆโอ้ยพี่ไว
อ้าว
ใคร
ชิบหายละ
เฮ้ย
หึ
ตีพี่ตีอะไรอ่ะพี่ตีอะไรวะ
พี่กี่ตัว ผมก็รู้จักแต่ผมจำพี่เบอร์สี่ไม่ได้อะพี่
ทำไมจำไม่ได้ก็เล่นด้วยกันน่ะประจำ
ไอคนหัวงูนะพี่ตีนะ
ก็พวกพี่เป็นปรมาจารย์ไม่ใช่หรอผมก็ขอเป็นลูกศิษย์แล้ว
สาวเยอะ
ใช่
เขาบอกพวกเธอปรมาจารย์กันไม่ใช่ไหม
อืม อืม
ไม่ใช่อ่ะ
โอ้ยเหี้ย
ผมขอเป็นลูกศิษย์พี่อ่ะ
ผมเป็นลูกศิษย์พี่อาร์มกับพี่ตี
อืมใช่
เนี่ยเขาบอกลูกศิษย์พี่อาร์มกันเต็มเลย
ให้อยู่เฉยๆเลย
อ้าวข่าวไม่บัตรไม่ได้
โอ้เกือบตายพี่ชาย พี่คือใคร พี่เบอร์สี่คือใครอะพี่
Watch out!
พี่พี่บอกชื่อได้ไหมผมอยากรู้จริง
อ้าวเขาก็รู้จักกันหมดเนี่ยทั้งตี้เนี้ย บิวบอกไปดิจะบอกไงดีวะเนี่ยก็เล่นกับเฟียฟาร์มอะไรชื่ออะไรวะ
ไม่แล้วเองมีเพื่อนเองไม่รู้จักเหรอ
ผมลืมอ่ะผมจำไม่
พี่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 บอกพี่อาร์มเนี่ยบอกว่าคนดังอ่ะผู้หญิง
ว่า
เรียกเรียกพี่อาร์มเรียกพี่
เขารู้จักหมดอ่ะ
น้องเบสบอกพี่
อาร์มพี่
เออ
อาร์มคนดัง
เออผู้หญิงเขารู้จักหมด
ไป
บอกพี่อาร์มคนดัง
นี่อยู่กับอาร์มเหรอเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้ว
บอก
เอ้ยนั่นนี่
เอาอยู่กับ
สาว
อยู่
อาร์มเหรอ
รู้จักแต่
กับอาร์มนั่นไงเอาแล้วไง
เขาบอกสาวรู้จักเยอะ
รู้จัก
นั่นเอา
เฮ้ยอยู่ด้วยกันกับ
รู้จัก
แล้วไง
อาร์มเหรอ
โอ้ยเกมแล้วพี่กูเกม
เดี๋ยวก่อน อาร์มมาเล่นเกมปะเนี่ยมันไม่เล่นเหรอ
เอ้ยทุกใจผมเสมอ ผมไม่ค่อยไม่ผมไม่ค่อยเล่นกับผู้หญิงพี่ผมไม่ค่อยเล่นกับผู้หญิง
ใช่ปะเนี่ย
แล้วเล่นอะไรอะกับกระเทยเหรอ
โอ้ย
เฮ้ยอุ้ย อุ้ย
รู้หลักเลยพี่เบสบอก
อุ้ยโอ้โห
เอา
อุ้ยตัวนี้มันตึงนะเนี่ย เฮ้ยเขาต่อยผมด้วยว่ะตึงจัดเลยอะ
ได้ยินป่ะน้องเบสพี่บอกอย่าไป
ได้
Help!
ลืมเปิดไมค์พี่
โอ้
ไม่ได้เล่นไม่ได้เข้ามาสาย
ฉันตายแน่เลยว่ะอุ้ย
โอ้สี่ตัวตรงพี่เบอร์สี่สี่ตัว
เอา <laughs>
ตายไปตัวเดียว
น้องเบอร์สามชื่ออะไรชื่อกล้องเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ใช่พี่
ไปก่อนก็ได้อ๋อโอเคพี่ปองยอน
จำได้ปะเนี่ยมาเคยเล่นด้วยกันเนี่ย
ผมนึกอยู่
มันนอนอยู่พี่พี่เอามันได้ปะ
พี่เปลี่ยนโปรไฟล์อ่ะ พี่เปลี่ยนโปรไฟล์ใช่ไหมล่ะ
ผมยิงไม่โดนเลยพี่
ใช่เปลี่ยนทั้งโปรไฟล์เปลี่ยนทั้งชื่อเปลี่ยนทั้งแคน
อ่าแล้วผมจะจำได้ไหม
มาอยู่กับอีตีเนี่ยอยู่แคนในตีเนี่ย
พี่ตอนแรกผม ผมผมผมจะปล่อยมันแต่ผมเอามันดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะ
ๆอยู่เบส
โอ้ยหลังหลังมาหลังมา
อุ้ยเอ้า
โอ
Watch out!
้
โอ้หลัง
มาจากไหนวะ
สาธุสาธุ
Marked a location.
สาธุพี่สาธุไว้สาธุไว้พี่
ข้างหน้าข้างหน้า
I'm recalling a teammate.
เอาอะไรมาเล่น
Thanks.
ไอ้ช้างแมมมอสแน่เลยแล้วขี่ช้างแมมมอสมา
ที่ขี่ขี่ไปแล้วช้างแม่งทำอะไรไม่ได้เลยแม่งทับคนก็ไม่ได้ มันทำอะไรได้มั่ง
ทับได้นะพี่
ทุกตัวสิไอ
อะนอก
ไอเสือนั่นก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เหมือน
ฮะ
กัน
Watch out!
เฮ้ยข้างหน้าผมเลย
เบอร์สองมากกว่า
ฮะ
ไอ้เบอร์สอง
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
ไอ้เบอร์สองไอ้เบอร์สองอะไม่มีประโยชน์ยิ่งกว่าเสืออีก
Help!
ใช่เหรอไอเบอร์สองไม่มีประโยชน์นะ
เออ
โอ้โหบนเขา
ยิ่งกว่าเสืออีก
บนเขาวิ่งมา
Marked a location.
ตรงนี้
ติดนะ
มีเขาตรงนี้เลยตรงนี้
Marked a location.
ล็อกสามล็อกสาม
นี่เบสเบส หิน
ตัวไหนอะพี่ตัวท้าย
หินใหญ่หินใหญ่
บิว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 
จ๋าจ๋า
บิวถามอาร์มดิทำไมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่เล่นกับพี่แล้วเหรอถามมันดิ
พี่ เอาทำ ไม่ชวนเหรอ
มันเลิกมันไม่มันไม่ชวนตั้งนานแล้ว
หมด
พี่บิวชุบผมได้พี่พี่บิว
อ่า
พี่เบอร์สองว่ามาจังหวะนี้
เห็นพี่มีตี้บอก
ตอนนี้สลับ โอเค
ถามมันดิ ไม่พี่
เขาคุยอะไรกัน
เปล่าจ้า เบอร์สามก็เด็กเขา
ฮัลโหล
โอ้ย
พี่นอนเข้าดูเฉย พี่ไงเดี๋ยวเข้าเล่นที่ดิวไง
ครับมาครับ ไปเปล่า พี่แมงมอสมา
เฮ้ยแมงมอสมา
คือมัน มีเลือดกระเด็นแต่คือเลือดอะไรไม่รู้
มันเลื่อนแมมมอส
เดี๋ยวนะพี่ดิบเดี๋ยวก็ตายแล้ว
ไม่ใช่เลื อนคน
จริง เออพี่ดิบเดี๋ยวก็ตายแล้ว
แรงวะแรงวะ เฮ้ยแมมมอสมันกลับมาพี่แมมมอส
ไอตัวท้ายตัวขับแมงมอส
เฮ้ยมันลง
เหี้ยมัน
บ้านนี้บ้านนี้
เอ้าช้างมันตายได้ด้วยเหรอ
ตายได้พี่
ตายได้พี่
เรียบร้อย
โอเคครับ
ผมศูนย์คิว
เฮ้ยท่าเต้นโคตรเท่
ร้อยห้าศูนย์คิว
อ๋อ
ยิงใครไม่ตาย
น้องจูนเขามา
ยิงตายก็ไม่ได้คิว